สวัสดีครับวันนี้จะมาดูว่าปั๊มน้ำแบบปลายสว่านนะครับที่ใช้ปลายสว่าน ในการสูบน้ำนะครับตัวนี้นะครับเราใช้ สว่านใส่ตรงนี้นะครับ เราดูทิศทางในการไหลของน้ำนะครับเราดูที่ลูกศรตรงนี้นะฮะ ลูกศรตรงนี้จะบอกว่า น้ำไปทางไหน ผมจะให้ดูภาพชัดๆนะครับนี่ครับ นี่คือแสดงว่าน้ำไหลออกไปทางนี้แล้วก็ทางนี้คือทางน้ำเข้า ไอ้ชุดนี้ก็จะมี ตัวจุกมาให้อีก2อันนะครับ ใส่คุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นมีซีลอยู่ตรงนี้หนึ่งด้านนะครับ นี่ครับซีล นี้จะเป็นซีลยางนะครับ นี่ฮะซีลยางกันน้ำรั่ว แล้วก็จะใส่ แล้วน้ำก็จะไม่รั่ว ตัวนี้ก็จะใส่ สายยางท่อก็เป็นประมาณ1/4 หุนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีลอีกหนึ่งตัวนะครับตัวดำๆเล็กๆผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะเป็นซีลลูกยางกันน้ำรั่วค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ครับ มีลูกแหวน ตัวนี้ก็ถ้าเราจะเปิดดูกลไกข้างในนี้ก็จะมีน็อตอีก4ตัวครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าประสิทธิภาพในการดูดน้ำนี่ ปั๊มน้ำนี่จะใช้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้เขาจะมีเมื่อเราใส่ตรงนี้จะใส่สายยางเข้าไปนะครับ แล้วเขาจะมีแหวนสกรูให้ ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เอาสายยางใส่ตรงนี้พอเสร็จแล้วก็ เอาแหวนรัดให้มันแน่นอีกทีนะครับตัวนี้ก็ราคา100 กว่าบาทเองครับค่อนข้างจะดีเลย เอามือหมุนเนี่ยหมุนไม่ไปนะครับถ้าใช้สว่านจับแล้วคล่องตัวมากครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่มอเตอร์นะครับมันจะมีทางน้ำเข้าแล้วก็ทางน้ำออกครับทางน้ำเข้าทางด้านนี้ครับ ก็ทางน้ำออกน้ำด้านนี้ครับ ตัวนี้ก็จะ ใส่สวมเข้าไปแล้วก็ต่อสายยางนะครับ แล้วไอ้ด้านนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไอ้กับปลายสว่านนะครับ ปลายสว่านก็คือตัวนี้นะครับเสียบต่อเข้ากันนะครับ ขับไปน้ำเราก็จะเอา แช่น้ำไว้นะครับ แล้วมอเตอร์ก็ใส่สว่านเรียบร้อยเลยนะครับผมจะลอง ปั๊มสูบดูนะครับ โอ้ สักครู่นะครับ อยู่สูงหน่อย ลองดูนะครับ โอเค ใช้ได้ดีมากครับ ครับ เห็นไม่ค่อยชัด ครับ เครื่องนี้มันจะสูบแบบไม่ต้อง เอาน้ำมาหล่อเลี้ยงนะครับ มันจะดูดแบบอากาศเข้ามาด้วยครับ